นะครับพี่ปุ๊สวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
โอเคครับงั้นผมขอเป็นสผแผนห้าปีก่อนครับพี่ปุ๊แล้วเดี๋ยวลงมาที่การประชุมวิเคราะห์ครับ
อ่าอ่า ครับเอาเอาสผเอาอันง่ายก่อนนะครับ
อ่าครับ
ก็คือสผเนี่ยประกาศงบลงทุนห้าปีนะครับใหม่เนี่ย ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย ล้าน นะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณพันล้านจากห้าปีก่อน นะครับก็คือห้าปีก่อนก็คือปีสอง สองสี่ถึงสองแปดนะครับ ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อย ล้านเหรียญนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมาแค่พันล้านเหรียญนะครับเพิ่มหรือเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบ่งไอไอแผนลงทุนห้าปีเนี่ยออกเป็น CAPEX กับ OPEX เนี่ยมันเพิ่มขึ้น อย่างละห้าร้อยล้าน เหรียญนะครับก็คือรวมกัน หนึ่งพัน ล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิง valuation จริงๆหรือ earning ผลกระทบ earning เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันเกลี่ยๆไปปีละร้อยล้านเหรียญร้อยล้านเหรียญหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย valuation เนี่ยกระทบไม่เยอะ earning กระทบไม่เยอะนะครับ แผนอันเนี้ยมันมันเป็นแค่การ fine tune นะครับเพื่อวัตถุประสงค์ในการ maintain production volume นะครับของแหล่งที่ผลิตแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการลงเงินอย่างต่อเนื่องในแหล่งที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคาชาอาบูดาบีโมซัมบิกหรือว่าหรือว่าโปรเจกต์ต่างๆในมาเลเซีย นะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของ Green Up การลด Greenhouse Gas Emission ด้วยนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเชิงของแผนเนี่ยถึงแม้ว่า ตัว expenditure มันจะขึ้น นะครับแต่ในเชิงของ sales volume growth เนี่ยมันกลับลง นะครับเมื่อเทียบกับ revision ก่อนหน้าก็คือเดิมเนี่ยปีสองสี่นะครับจนถึงปีสองแปดโดยใช้ปีสองสามเป็นฐานเนี่ย sales volume growth มันโตได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี เอ จี อาร์ นะครับแต่แผนใหม่เนี่ยพอขยับมาเป็นปีสองห้าถึงปีสองเก้าเนี่ย sales volume growth เนี่ยมันลดลงไป ครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอ จี อาร์ นะครับแต่ถ้าไปดูไส้ในจริงๆอ่ะ มันแตกต่างกันตรงที่จุดเริ่มต้นเท่านั้นเองก็คือ sales volume ปีฐานเนี่ย ของของปีสองสามเนี่ยมันต่ำ นะครับมันยังอยู่สี่ร้อย เค บี ดี เลยในขณะที่ปีสองสี่อ่ะมันขึ้นมาห้าร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น growth ตรงนี้มันหายไป นะครับ ในขณะที่ปีท้ายเนี่ยก็คือปีสองเจ็ดหรือสองแปดเนี่ยยังสอง ห้าร้อยแปดสิบ เค บี ดี เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย แผนห้าปีเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก นะครับในเชิงของภาพยาวห้าปี นะครับแต่ว่าถ้าเราโฟกัสกันแค่ปีสองพันยี่สิบห้าปีเดียวเนี่ย sales volume เนี่ยมันหายไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับจาก ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบสามเนี่ยมาเหลือ ห้าร้อยเจ็ด เค พี ดี นะครับอันนี้เป็นผลมาจากการที่ ในส่วนของแหล่งในประเทศในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็น จี หนึ่ง จี สอง นะครับหรือบงกชเอราวัณเนี่ยหรือว่าไอ้พวกแหล่งอาทิตย์เนี่ยมันจะมีshutdown ค่อนข้างเยอะในปีปีหน้านะครับก็เลยทำทำให้ sales volume target ของเขาเนี่ยปรับลดลงมานะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับจากเดิมเนี่ยที่มันโตได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับจากปีปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยก็จะเหลือแค่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง นะครับ year on year ก็พูดง่ายๆก็คือ flat แหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของราคาน้ำมันเนี่ยลงอยู่แล้วค่าเฉลี่ยปีที่แล้ว แปดสิบ ค่าเฉลี่ยปีนี้เนี่ยน่าจะอยู่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ยมันก็ลงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย earning เนี่ยมัน suppose ควรจะลงนะครับก็ in line กับที่เรา forecast ว่าปีนี้เนี่ยสผอาจจะจบอยู่แถวๆประมาณสัก เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับปีหน้าก็อาจจะเหลือ หกหมื่นสองพัน บวกลบ นะครับ ก็ก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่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 ยัง in line อยู่ นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเชิงของของเมื่อวานเนี้ยเมื่อเมื่อวันศุกร์เนี่ยหลังจากที่ประกาศแผน ห้า ปีเนี่ย เขาก็มีการประกาศการ acquisition แหล่งแก๊สในอัลจีเรีย นะครับซึ่งแหล่งนี้เนี่ย มี reserve เนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะครับ cubic feet นะครับ ของของก๊าซธรรมชาตินะครับแล้วก็มี condensate อีกนิดหน่อยประมาณ ห้าจุดสี่ ล้านนะครับเขาไปซื้อ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ reserve ของสผเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ พี หนึ่ง นะครับประมาณ เจ็ดสิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คิดเป็นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ของ reserve ของสผ นะครับ ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก ล้านบาร์เรล นะครับก็จะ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 เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่วิเคราะห์ความถูกแพงเนี่ยวิเคราะห์ไม่ได้นะครับเพราะว่าทางสผ ติด confidentiality ไม่สามารถบอกได้ว่าในแง่ของ project cost เนี่ยที่ไป acquire มาเป็นเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับแต่เรารู้แหละว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะ contribution เนี่ยให้กับสผประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี นะครับซึ่งมันน่าจะ offset กับไอตัว OPEC เมื่อกี้นะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาประมาณปีละร้อยล้านเหรียญร้อยล้านเหรียญพอดี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองดูว่าโอเคอะ earning เนี่ยก็คงไม่ได้ adjust อะไรมากมายนะครับแล้วก็ก็ ในขณะที่ capex อาจจะมีเพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะครับเราก็เลยยัง maintain ตัว outperform rating target price หนึ่งร้อยห้าสิบหก เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมี key downside นิดนึงนะครับก็คือ Mozambique Project ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผู้บริหารบอกว่า ทาง Total ได้กลับเข้าไปใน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  site แล้ว เพราะว่าการประท้วงรอบรอบรอบ site เนี่ย ความ security มันดีขึ้นนะครับก็กลับเข้าไปใน site แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการ resume production เนี่ย resume construction เนี่ยมันยังไม่ได้ resume นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้มีการโปรเจกต์เนี่ยมัน delay เพิ่มเติมอีกประมาณ หก เดือน นะครับจากเดิมที่อยู่ประมาณสัก คิว หนึ่ง ปี สองพันแปดเนี่ยจะ delay ไป คิว สี่ ปี สองพันแปด นะครับแต่ก็ไม่ได้กระทบ เอ็น พี วี จนกระทั่ง จะต้องมี impairment อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็ก็ต้องคงต้องรอดูเนาะว่าว่าตอนนี้อาจจะหกเดือนยังยังยังไม่ impairment แต่ว่าถ้า อยู่ไปแล้วอีกสามเดือนหกเดือนมันยังไม่ได้ถูก resume construction เดี๋ยว impairment มันก็จะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ด้วยความที่ว่า valuation หนึ่งร้อยห้าสิบหกเราเนี่ยเป็นโมซัมบิกเนี่ยประมาณสักหกบาท นะครับในปัจจุบันสักหกบาทก็เลยก็เลยดูแล้วเนี่ยยังไงมันก็ยังเป็น outperform นะครับสำหรับตัวสผครับ
พี่ปุ๊กผมถามนิดนึงครับในการประชุมหรือการแถลงแผนเนี่ยมีมีการสอบถามไหมครับว่าอย่างในเอาระยะสั้นอะไรอย่างในปีหน้าเนี่ยคือผมอยากรู้ว่าผู้บริหารเนี่ยเขามอง assumption น้ำมันเนี่ยที่เท่าไหร่อะพี่
คือตอนนี้เขาก็ยังมองอยู่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันยังค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ
โอเค อืม
assumption เรานะครับที่ที่อยู่ประมาณเจ็ดสิบเหรียญแล้วก็
โอเค
spot ปัจจุบันที่อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบสามเหรียญครับ
โอเคครับได้ครับเรื่องที่สองครับพี่ปุ๊ไอ้ความกังวลเรื่องของพม่าเนี่ยนะครับเอ่อการมาของทรัมป์เนี่ยพี่ปุ๊คิดว่ามันจะส่งแรงกระเพื่อมในเรื่องของการคว่ำบาตรที่มันหนักกว่านี้ไหมหรือพี่ปุ๊คิดว่ามันไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้ว
คือคือในแง่ของการคว่ำบาตรอาจจะหนักกว่านี้ นะครับแต่ว่าในแง่ของผลกระทบของสผเนี่ย
อ่า
ไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสผเนี่ย
อืม
ได้เหมือนกับว่า เหมือนกับ ลงนามในสัญญา เหมือนกับว่าได้รับได้รับการยกเว้นนะครับในการพัฒนาและลงทุนในพม่าจาก
โอเค
ตัวตัว ยู เอส Foreign Affairs แล้วนะครับก็คือในแง่ของ
อืม
กระทรวงต่างประเทศของสหรัฐเพราะว่าปตท.สผเนี่ยเขาไปชี้แจงเรียบร้อยว่าการลงทุนตรงนี้เนี่ยมันมีความจำเป็นสำหรับประเทศไทยนะครับถ้าถ้ามา
อืม
sanction เขาไม่เขาทำเนี่ยไฟประเทศไทยดับ นะครับแล้วก็แล้วก็ต้นทุนเนี่ยค่อนข้างสูงต้องไปเอา แอล เอ็น จี เข้ามาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันกระทบ ประเทศ ที่สามค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง ยู เอส ก็เข้าใจแล้วก็ก็อนุญาตให้สผสามารถดำเนินการต่อได้ในพม่าแต่เฉพาะ existing operation ครับ
อืมโอเคได้ครับ